สวัสดีครับ วันนี้เรา โอ้โหยังตู สิบบาทครับสิบบาทสิบบาท แต่ไม่ใช่ของทองจริงนะครับทองจริงมันเดี๋ยวนี้มันหกหมื่นสองวันนี้วันที่สี่พฤศจิกายนหกแปดนะครับแต่นี่ทองปลอมนะครับทองรูปพรรณสวยครับเหมือนของแท้นะครับเกรดพรีเมียมโอ้เปิดร้านเมื่อวานครับวันที่สามพฤศจิกายนหกแปดวันที่สี่พฤศจิกายนหกแปดครับนี่ชื่อร้านทองทองบ้านทองประเสริฐนะครับ ทองปลอมเหมือนแท้นะครับ ทองปลอมนะครับ อย่ามาปล้นผมนะอย่ามาดึงไม่ลอกไม่ดำจำ จำนำบ่ได้ด้วยจำนำไม่ได้นะครับรับการปีหนึ่งนะครับนี่ ทองปลอมรูปประพันธ์นะครับ นี่อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับดันนันตันนี่ ตรงข้ามคลินิกหมอจำรัดนะครับตรงข้ามนี่ครับเอ่อเด็กขาย หมูกระทะเป็นโลเนี่ยคลินิกหมอหมอวรุณหมอต้นนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในครับวันนี้มีอะไรด้วยอ่ามาดูกันมาสอบถามเบอร์โทรนี่ครับเบอร์โทร ศูนย์หกสี่ศูนย์ห้าเก้าห้าหกหกสี่นะครับ อุ้ยวันนี้รวยเอาไว้ ถ้าเป็นผมนะจะใส่ไปไหนก็ใส่ไปงานบวชงานแต่งงานกฐินงานอะไรนะโชว์เฉยๆของจริงเก็บไปบ้านนั่นเองแต่ผมไม่มีสักบาทนะครับ โอเคครับไปดูครับ นี่ครับ ผู้อลังการงานสร้างครับนี่เดี๋ยวมาดูกันหน่อยก่อนครับนี่นี่ทองเอ่อก็มีประเภทสร้อยคอ นะนี่เขาเรียกอะไรนะไอเขาเรียกเลดเขาเรียกกำไลเขาเรียกสร้อยแขนอะไรเนี่ยกำไลแขนนะครับหลากหลายครับเหมือนของเหมือนของแท้ครับ
ค่ะ
โอ้ยของแท้ครับไม่ไม่ของแท้ของปลอมนี่ครับพี่เสือนี่ประมาณสองสลึงไหม สองสลึงอ่าสองสลึงก็สามร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ค่ะสองศูนย์
ราคาขั้นต่ำร้อย
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าประเภทแหวน
ใช่ค่ะ
นะครับ
ประเภท
ร้านนี้ต่ำสุดร้อยเก้าสิบ แล้วก็สองสลึงก็สามร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบค่ะ
หนึ่งบาทก็สี่ร้อยเก้าสิบ
ใช่ค่ะ
นะครับประมาณขึ้นไปเนี่ยที่ร้อยละร้อยนี่ของผมสิบบาทหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ
นี่สิบบาทหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท โอ้แบบใส่เรามาดูผมไม่เคยใส่ทองเลย กลัวคัน อันนี้ผมมา มา ปืนเอ่อ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี บอกอาจารย์เมื่อวานแม่มาโฆษณาเปิดร้านทองใหม่เมื่อวานอ๋อได้ครับใครบอกได้เลยครับฟรีครับผมไม่คิดตังค์ทุกทุกร้านเลยครับครับนี่ก็มาดูครับเอามาดูตรงนี้ครับ นี่เวลาใส่ คือมันมีหลายแบบเนาะมีดอกพิกุลมีตะขอหนุ่มตะขอเนี่ยเนี่ยลายสวยๆครับเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
สวยมากครับเนี่ยอันนี้ผู้หญิงใส่แล้วมันมีก็เรียกลายเอ่อ เขาเรียกอะไร อะไรเพชรอะไรเนี่ยก็เรียกไอ้ดอกพิกุลใหญ่ๆเนาะเนาะนะครับอันนี้สวยสวยครับครับ
อืม
อ่านี่ครับดูนี่ในกระบะก็มีพวกสอยหลากหลายประเภทอันนี้ประมาณกี่บาท
อ่าอันนั้นหนึ่งบาทค่ะ
หนึ่งบาทก็สี่ร้อยเก้าสิบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกไหม อันนี้สองบาทไหม
สองบาทค่ะ
สองบาทก็
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบประมาณนี้เนาะอันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็อันนี้
อันนี้มีแหวน
ร้อยเก้าเก้า
ใช่ค่ะร้อยเก้าเก้าค่ะ
อ่าเก้าสิบเก้าประเภทแหวนนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่เลทกำไรนะครับเหมือนผมใส่นี่ครับโอ้นี่
เลข
ใส่ละทองวับวับวับตอนนี้ใส่ไม่คันนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
อ่านี่ค่ะ
หรือจะลองไปดูนะบางทีเราใส่พระเนาะพระนี่ก็ไม่ในประมาณนี้พระหลวงพ่ออะไรอ่าอะไรกับพิมพ์พระพิมพ์พระพิมพ์อันกรอบหรือว่าเหรียญแล้วก็ไปใส่
ใช่ค่ะ
ใส่ต่างหากเราก็เรามาใส่คู่กันครับสวยว้าววับผมนะครับบางทีมันหลวงพ่อหลวงปู่เต็มนะครับสวยสวยงามนะครับอันนี้ก็ ร้านนี้ก็เปิดเชื่อร้านทองอะไรทองประเสริฐนะร้านทองประเสริฐเปิดทุกวันเปิดทุกวัน
บ้านทองประเสริฐค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้เปิดทุกวันเปิดเวลาประมาณแปดโมงเก้าโมงเนี่ยเนาะแปดโมงเก้าโมงจนถึงประมาณทุ่มสองทุ่ม
ค่ะ ใช่จ้ะ
ก็ ก็จะหรือขับไปไปมาลองมาลองมาลองมาคุยมาหากับ กับเจ้าของก่อนชื่อน้องอะไรนะเจ้าของ
น้ำตาลค่ะ
น้องน้ำตาลนะสาวสวยนะครับน้ำตาลก็แวะมาคุยได้ทุกวันมีแบบนี้ไหม อ่าที่นี่ก็ น้องก็บอกว่าวิธีการรักษาก็คือเอาน้ำอะไรนะผงซักผ้าน้ำอุ่นผสมกับสไลด์
น้ำอุ่นค่ะ ผสม ค่ะสไลด์น้ำยาล้างจานแล้วก็
ไปคัดแปรงสีฟันครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่อนๆเนาะ
ได้ค่ะใช่
ครับก็จะวาวเขาบอกอยู่เป็นเป็นปี
ได้เป็นปีค่ะ
ไม่ลอกเลย
ไม่ลอกไม่ดำ
ไม่ลอกไม่ดำโอ้
ใช่ค่ะ
คือผมไม่ค่อยผมไม่มีทองใส่ <laughs> ผมไม่เคยมีครับอันนี้ก็แต่ใส่แล้วก็ดูแบบอืม
<laughs>
คือผมเป็นคนดำเนาะใส่ไม่ <laughs> ใส่ไม่ใส่ไม่รอไม่สวยครับ
สวยค่ะ
อันนั้นก็ขอบคุณก็มาซื้อมาหาได้นะครับมาซื้อมาหาเออน้องก็บอกว่าถ้าเกิดกรณี
ค่ะ
ถ้าจะมาซื้อใหม่ ไม่ใช่เขาเรียกมาเคลียร์เอมา เขาเรียกมา turn
มาเทิร์นค่ะ
คือสมมติว่าอยากจะเอานี่ ไปไป turn เขาว่า turn ก็คือเอานี่ไปคืน
ค่ะ
เราก็ไปซื้ออันใหม่ก็จะลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะลดให้สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เนาะ เอานี่ไป turn turn ก็คือไปคืนแต่ว่าไปซื้อใหม่ก็สิบห้าใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็วันนี้วันดีๆครับ ใส่ละทองผิวผ่องพันผ่องอะไรผ่อง <laughs> ผ่องเนื้อนพคุณเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะครับวันนี้วันที่สี่พฤศจิกายนหกแปดครับก็มาร้านทองประเสริฐนะครับตามเบอร์ซับตามไทยเมื่อกี้นะครับนั่นก็รับประกันปีหนึ่งรับประกันพวกประเภทอะไร
ค่ะ
ขาดเนาะเรื่องไง
เอ่อลอกด
อะไรประมาณนะ
ประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าเอาเส้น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 เก่าลูกค้าเก่าเอาเส้นเก่ามาตี turn ก็ลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ช่วงนี้ซื้อใหม่ก็แถมตะขอไปค่ะ
โอ้โหแถมตะขอด้วย
ใช่ ใช่ค่ะแถมตะขอ
เพราะว่าตะขอมันอาจจะอ้าบ่อยๆ มันจะแบบซึกง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ อาจจะสึกก่อนตัวอื่นๆได้ค่ะใช่
ใช่ไหม แต่ว่าก็จะมีจำหน่ายด้วย ถ้าเกิดใช้บ่อยๆมันอาจจะซึกใช่ไหมก็มีจำหน่ายโอเคครับวันนี้มาซื้อมาหาครับ
ใช่ค่ะมีจำหน่ายใช่ค่ะ ได้ค่ะ ลองมาดูก่อน
ตกตกหล่นตรงไหนไหม
ค่ะ
ตกหล่นตรงไหนไหม
ไม่มี
ขาดเหลือตรงไหนที่ยังไม่ได้พูดไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับกับน้องน้ำตาลมาซื้อมาหาครับอยู่ตรงข้าม
ค่ะ
หมอ หมออะไรเมื่อกี้หมอจำรัดโอเคครับแล้วก็หมอต้นนาติดกันครับหมอต้นครับสวัสดีครับสวัสดีไปตั้งใจครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รอเลยครับ
อืม